ที่โดนเรื่องได้การบริการเนี่ย
โอ้ยป้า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  ป้ากี่ป้าเกิดมัน
พอแล้วเนาะแม่พิมพ์
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วบ่เห็น พาครอบครัวไปกินข้าวป่าทุกคนเลยนี่
โอ้เรียกป้ากี่กี่
เบิ่งเอานี่
ไอ้ป้าป้า ไอ้ป้าไอ้ป้าปูด กูมาโอ้
ใส่ป่าใส่ป่าเบิ่งดู
อันนี้ป้า อันนี้ป้าป้า
นี่แหละทุกคนเลยนี่
ป้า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 ใช่ไหม เอ้า เออคือเออคือ
คิมี คิมี
ตอนนี้
โอ้โห
โอ้ปลาปลาปลา โอ้ปลาอะไรมาปลา
ไม่จะนี่เก็บไหม
ปลาปลา
เก็บจะนี่
ปลา
ปลา
ให้จะนี่เก็บก่อนเอ้า เป็นแล้วปะ
เรียบของ เลยเจอ
เออเก่งเก่งเก่ง
เก่ง ไอ้ฮะ เออ เออ
อยากเก็บนี่ดอยเอ้ยเบิ่นอยู่ดอยเก็บ อืมดอย <laughs> มีแล้วเขาเบิ่งนี่อืม มันยังอีก
เจ้าเลยจ้าเข้มยังมอง
อืมจ้ะ
จ้าน้องมัง ลูกกับคือ ไม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนแรกๆทุกคน มาแต่ป่าหลังจากเขา ไปหากินบ่ค่อยม่านปานใดไปกับไอดอนในไก่ เอาลำมันต้นมาไว้อยู่บ้านปะไว้อยู่พุ่นบ่มีน้ำนะอากาศมันร้อน ต้นแล้วฝนบ่ได้ตกทุกคนเลย เอาลำมันปะไว้แบบนี้แหละนี่ มีน้ำตอนแรงๆจะหน่อยหดใส่น้ำ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเฮาไว้แบบใดส่วนหลายมันตายนะยามันตาย ผู้เรียนแถวเลย ไผอยากได้ ไผบ่มีลำมันปลูกมาเอาหน่อยเด้อไผอยากปลูกมัน ลำมันต้นงามๆ ไปกินข้าวหน้าพี่น้อง มื้อนี้ได้แต่ช่องเที่ยวขับรถไถ ขับรถไถก็ไกลเติบ เมื่อวานนี้ ได้หกเที่ยว เด็กน้อย จากลูกผู้ใดสามคน สิไปนำพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกคิม
สวัสดี
สวัสดีเจนนี่
สวัสดี
สวัสดีกัญญา
สวัสดี
เจนนี่บ่ค่อยสบายพี่น้องประมาณสองอาทิตย์แล้ว เมื่อยและ และเจ็บหัว เป็นไข้นั่นแหละเด็กน้อย กัญญาคือกันจ้อยแล้วกัญญาผู้ ตาใหญ่เริ่มใหญ่เลยตานะ เจ้านี่คือกันเจ้านี่แม่เจ้าไปใช่แล้วเจ้านี่
เออ
คิมกินข้าวคิมเห็นเห็นคิมแก้มแดงๆแก้มเปิ้นเวินแก้มบ้อง
แม่จะนี่ไปบีไปเวียก
เออไปเฮ็ดเวียกแล้วเจ้านี่ เจ้านี่ได้เงินหลายแล้วแม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วเจ้านี่ปันให้เด้อปันให้ลุงใส่เด้อเจ้านี่ มื้อนี้เฮาไปใส่มื้อนี้กันเนี่ย ฮะไปใส่มื้อนี้
ไปนำ
<laughs> เบิดและแควกันยา
ไป
บ่พิมพ์เลิกเรียนไปลิ้นแล้ว
ไปลิน
ไปลิ้นเฮือนยาแล้ว
ไปลิน ไปลินกีบ
ติดตามชมพี่น้องการเดินทาง ระหว่างวิโก้คอยาวกับรถจักรอันใดไวกว่า
เทละหน่วยจะห้องแทน
โอ้ โอ้โอ้ แม่จะมีเถาะได้เยอะ
ว่าสิไปป่าไปลงพี่น้องเอ้อบ่มีเหือใหญ่แล้ว และซองมา
เลือดเราตาดาวหน่อย
ลูก บ่สบายเบาพิมพ์กับกัญญา เป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้นี่แหละ
เราก็เอาเดิน
มาแต่ป่าก็เอาลำมัน
ไหน
พอดีมาแต่ป่าฮอดเฮือนฮอดซานเอาลำมันต้น เวียกก็ยังหลายฮือให้ยังบ่แล้ว พอดีแข่งกันนี่ เย็น
มือ ห้องแข่งปืนอันนี้ก็จะทำให้หน่วย
ไปไปเบอร์เลย
อะไรพืชอันนี้
ปืนเลยเบอร์เลยเดินเนียเลย
เออเดี๋ยวนี้ อีกพืชมันจะลังแก่
เย็นเดินเนียล่ะ
ที่แม่เย็ดเชื่อมันมัน
ไปไปไปเฮาไปไปไป
สไลด์ไอ้คิมบอลกินสไลด์ไอ้น้องคิมดำ
สบายดี
แล้วคิมดำ สบายดี
สบายดีสองเทีย
จะนี่จะนี่เป็นย่างใจจะนู่นจะนี่ ไป จนนี่กินฮอนอาดาแล้วจนนี่
โลดำ
กินมีกินมี ที่โดนดึงได้แค่บริการเนี่ยช่วยลอย
แล้วไป แล้วสู้
วิอดไปบากีคะแนนที่ออนมันชาวฮา เทียร์ชาวพันคาร์มานอน มาฮอดแล้วทุกคนเลย อืม อ้าวเพิ่นฮือให้ เป็นอะไรไม่เป็นไผสิลงน้อง
คอยบกล้าปิง
ยันปิง
คอยยานปิงบกล้าลง
ไอ้มาคายนากี
ให้เจ้าลง
งามเลยไม่พิมพ์พี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย ปะเมียบ่ได้
ว่าฉันดงเฮ้ยไว้ เดินดัง
ยื้อเจนี่ ไป
ซ้ำไปดง
ไปไป ลูกหากระเซาเป็นไข้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่น ยังออกหน้านำ
น่าไป
อยู่บ้านโอ้โหเช็ดเช็ด โอ้ <laughs> ให้ให้เลย <laughs> บ่บ่จะนี่บ่ บ่บ่เด้อ บ่แล่นบ่แล่น
ใจ ตังใจ
<laughs> ลุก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 บ่ให้บ่ให้ลูกบ่ให้ คิมีให้แล้วคิมีให้แล้ว ไปเยอะเยอะไปเบื่อปะเมงกะดำละ <laughs> บ่ ใช่
ปีนนะ
รถปีนแล้วรถปีนแล้วลงจะนี่
แล่นไหวปีนแล่นไหวปีน
เล่นไร
ไปไปจะนี่
นี่จะหนีปะนั่นนี่
ปีนี้ไอเฮียงเพิ่นปรับดินใหม่อีกหน้าเป็นหน้าเก่าแล้วแต่ว่ามาแปลง ส่วนหลายลงไทยลงหยัง รถไถจมตลอดนะนะ เพิ่นแปลงใหม่แล้วปีนี้น่าจะงามแล้ว <laughs> ระวังนะเจ้านี่ระวังนะ ขี้ดื้อขนาดหลอน หลานเจ้านี่หากับมื้อนี้กินข้าวอยู่ ตั้งแต่งานดอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบตัวนี้เป็นไข่ น้อง ปลาดุกปลาข้อลายเด้ แล้วก็ปิง ใครอยากได้ปิง ปิงยอมรับว่าลาย ผู้เดียวเฮาและกาลงเรือนั้นบ่มีไผลงเลยยาน ปล่อยปลาปีสองพันสิบหก ปีสองพันสิบห้าปล่อยปลา และเฮาบ่ปล่อยเลยเขาเจ้าน่า สงสัยมีคนหลักอยู่ นี่ ปลาคอปลาดุกลายทุกคนเลย ระบายได้เจียเยิงไหม เดี๋ยวสิลงสิลงก่อน ลงเอากุ้งกุ้งหน่อยกุ้งหน่อยกุ้งเต้น
ลูกกันลูก ลูกสามมือ
ลืม
เวลามันจะมึงกะ กองกา ถือเบนกะ
ไปก็สูง
เบน ถือบังกะมึงกะ เออกัน punya lah. เอาเตอเตอตา มันบอกที่มันกะ คือเติมpunyaกะ Hanya lup nak nyiam.
แอะดึง
Apa lu lah? Pak. Mai pak lu lah.
มามามาเบิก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  ไทยก็ย่านปีงูนี่
ปิง
Ơi, pak lu lah. ไม่สนกันนะ
ไทยก็ย่านปีงลงไหมจีนี่
เลย แหนม จุกบ
นี
ระกลา
่
ไอ้ชวม ไอ้ชวม
ไทยให้เมื่อกี้นี่
แต่ยันนี่เจกอบไม่แปลกี่
น กุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่กุ้ง
อืม
เลย
ใส่กุ้ง
punya nam teku.
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าได้ กัญญากุ้ง หึ
เอ้ย ช่วม นี่ช่วม นี่ดัง
ดีๆปลาดิ ปลาปลาปลา
ยาสมบูรณ์
ปลาอากา
ยา สมบูรณ์เฮ้ยสมบูรณ์
นี่เก็บไว้จ้านี่นี่นี่ เอาจ้า
ยังไง ยังปืน ไอ้ฮ่า ไอ้ฮ่า เลย ไอ้เชียงกันหน้ากอบไอ้น่ะเออเลยอันปืนเลย อันก็เละกูกอบเลยอันก็เลยอันก็เลย อันเสือ
กินมี่
ไอ้กู đi đi đi
<laughs>
Mẹ đào qua đi Quá Kim và cái cô mẹ đào Thôi là và cái cô mẹ đào
มาแล้วมาแล้ว
Đuổi đê
มาแล้ว
Ôi ôi này
มีพิมพ์ยันปิง บ่ได้แล้วสี่คนเจ้านี่ก็ยาน
เอาเอา
นี่ปลา
นี่นี่นี่ปลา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 
ปลาปลาปลา
อืม
ปลาสะเดิด
โอ้ปลาปลาปลา
ปลาสะเดิด
ปลาปลาปลาเรียกปลาหน่อย
อืม
อืม อืม
มาแล้วมาแล้ว
ปลา ปลาปลาวืด
ข่อยยานปิงบ่ให้กินก็ได้นะ
ปลา เลยปลาปลา
ยานยังคันชำคนไทยนี่แล้ว
พี่ปลา ปลา ปลาเออปลาเออปลา
บ่ให้กินแล้วค่อยอด ข่อยยานปิง
เออปลา
เลย
ปลา ไอ้ตังปลา โอเค นั่นนั่นนั่น ไอ้น่าปีตะเนี่ย ดูเลยจ้ะ อ่ากินกินมากินกินมันจะไทยนาไทยนาไทยนา ไทยไทยไทยนี่ไทยนี่ไทยนี่ เอาตายแต่มันเหมือนบัวไข่เนี่ย
คิมี คิมี
ตอนนี้
โอ้โห
โอ้ปลาปลาปลา โอ้ปลาอะไรมาปลา
ไม่จะนี่เก็บไหม
มาปลา
เก็บจะนี่
ปลา
ไม่จะนี่เก็บก่อนเอ้า เป็นแล้วปะ
เรียบของ เลยเจอ
เออเก่งเก่งเก่ง
เก่ง ไอ้ฮะ เออ เออ คือเนยคือระเบิดป่าช่วงเนี่ยคือเนยเบิ้ลป่าคือระเบิด
แม่จะเนี่ยกู
คืออาซูม
กุ้ง
ลาลิ มือหน้าตัว ใช่มันเมียน ไม่ใช่ เรื่องบ้านใช่ไม่เล่นซ้ำ
คือ
ในใน
ไหนไหน เอกา
ใน
จู
ไป
เอกาสา
จู เอกาเอกา ไอ้ป้าไอ้ป้าป้า อะ อันนั้นเมือง เมืองไทย
เออเดิน
เอ็มป้ามันนะคะ เอากว่าเราเอง เฮ้ยคนนี้นะบัตร
คิม เก็บไหมคิม ดิ
เออชวน
ได้เลยนี่
เออเออชวนนายคือชวน
ให้ไปกิน
นายชวนคิดเลย
แม่คิมยานปิง
เด้อ เด้อ
เคยพอเลยตัวหนึ่งใหญ่ขนาด
เด้อเด้อ
ข่อยเห็นละตายเลย
อืม
เด้ กีวันกีละกันจีเจอเงินเจอจี
มีตัวเลยจงปืดด่ะ ไว้จงปืดอะไรเงี้ย
ใช่จ้ะ จ้ะ ใช่แต่ใช่แต่มันนะ มีปุ่ง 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 ไอ้ปุ่ง ไอ้ที่ปุ่ง ไอ้ปุ่งไอ้ปุ่ง ไอ้เจ้าปุ่งข้ามปุ่งไอ้ยาคิม ไอ้จาคิม ไอ้ยานี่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 ไอ้แทนจ้านะ ไอ้ไปดาดา ไอ้ชาย
Itu minta berai juga. Kalau nem ni ni. Jada agi te ti sa ba luang ging kap agi. Anh
Nine.
mình qua. Ôi, pa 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 pa.
มันปลาเกิดมัน
พอแล้วเนาะแม่พิมพ์
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วบ่เห็น อันเอาบ่เห็นพี่น้อง
เลย เยี่ยม
นี่ๆจะนี่นี่
นี่ปลา
พาครอบครัวไปกินข้าวป่าทุกคนเลยนี่
โอ้เนี่ยปลากิกิ
เบิ่งเอานี่
ไอ้ปลาไอ้ปลา ไอ้ปลาอันนี้ปลาปูด กูมาโอ้
ใส่ป่าใส่ป่าเบิ่งดู
อันนี้ปลา อันนี้ปลาปลา
นี่แหละทุกคนเลยนี่
ปลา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 ใช่นี่ เอา คือหน่อย คือหน่อยคือหน่อย
ไปไปไปเฮาเมื่อ
คือหน่อย คือหน่อย ไปหลับ ไปไปอยู่บ้านไปหลับ ไปหลับ ไป ไป ไปลงลงลง ไปลงลง ลง ไปลง เนี่ยเราไม่รู้ เรียกว่าเราไม่รู้ ไป ไปลง ไปละไปลงไปละ กูจะปะปะกี น้ำไปลงไปดา อ้าวไปไว้ดาตัวนี้ตาไปลงไปดา เจ๊ไว้ดา คือไว้ดา
ได้พอได้กิน ได้บ่หลาย โอ้อากาศร้อนพี่น้อง บางพื้นที่ฝนตกหนักฝนตกแห้งกินอึ่งกินกบกินเขียด บ้านเฮายังฝนบ่ตกเนาะจนนี้เนาะ จนนี้แม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วแม่ไปหาเงินแล้วจนนี้เศร้าไวๆจนนี้เด้อ เศร้าเป็นใครเด้อ
ดูกัน
มากับสาวสวยคนงาม ชีวิตประจำวันทุกคนเลยแบบนี้แหละ อยู่กับครอบครัวอยู่ให้อยู่สวน แม่เพิ่นปิ้งปลาทุกคน ปิ้งปลาน้อยปิ้งให้ลูกสองคนและก็หลาน อันนี้ก็คือให้ อาณาอาวอาวของพ่อเบาอาเบย ดินดินพ่อแม่ทางนี้นะดิน สมัยอยู่นำกันกับพ่อกับแม่ ในพัน Deun และทาง ทางทางนี้เฮาพูดผู้เฮาพูดเลยดิน แล้วก็ภาคหน้าเบื้องนั้น เฮาเฮ็ดหันนี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกกล้วยงามอยู่เด้ข้าวนาก็งามดินเบื้องนั้น พอดีย้ายเฮือนแล้วก็เฮาบ่ได้เฮ็ดทางนี้ หาดินใหม่อีกดินนี้ปะให้พ่อแม่ พ่อให้เอ้าพ่อบ่ให้ก็อย่าหาบ่อนใหม่อีก ปิ้งให้หลานแล้วก็ลูก เขาเจ้าบ่กินก้อยกุ้ง
ไม่บ้านไหน
อะเลอ อะเลออะเลอ อู้ขี้หมีเป็นตาแพงอะลีก็ ปิ้งปลาสุกแล้ว ปิ้งให้เด็กๆไปไปกินอยู่ไสเฮา
ไปล้างมือ
บ่ล้างและมือธรรมชาติแล้ว
นัวล้างมือ
เดิงข่าวกันเนี่ยคือเดิงเลย
นัว
บ่ล้างมือธรรมชาติ
นัวล้างมือ นัวล้างมือ
ไปซอชนี่
นี่อากาศจะเด้อ
ชื่อ ระวังระวัง
จิว่า
เพียงนา บ่มีพายุแบบนี้แหละ แซ่บบ่แม่พิมพ์
ไก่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 
นี่
อืมมาทันกิน
เออนี่แหละเขาว่าก้อยกุ้งทุกคนเลย กองมันจะแจ้งปานใดมัวๆหน่อยนึง เจนี่กินข้าวกับเจนี่มีความสุขได้เป็นตาแพงนะเจนี่โอ้คิมเป็นบ่เปเฮ็ดบ่คิมเบิ่งให้แม่เฮ็ดก่อน
เราละเอียดจะได้ เราละเอียดจะได้
จ้าชัว
โอ้ยังบ่เซาเจนี่
เอ้ย silakan.
บ่กินกุ้งนะเจนี่ยังเป็นไอกินกุ้งดิบ
Silakan.
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันมามากินข้าวกับลูกกับหลานเด้อภายใน
จ้าจ้า
และอยู่ต่างประเทศกินข้าวนำกันอยู่กับครอบครัวมีความสุขทุกคนเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
มามากินข้าวปิ้งปลาก้อยกุ้ง ช่วงนี้ อยู่ให้แล้วก็อยู่กับครอบครัว อยู่กับแม่พิมพ์
อืมหน่อย
อยู่กับกัญญา หืม
Mình ta tê tê, ta tê này.
เมินจ้า
Tê.
จ้าเลยงานอยู่ด้วย
เจ๋จ้า
จ้าอยู่ด้วย <laughs> จ้าเข็มนี่ดอยเอ้ยเบิร์นอยู่ดอยเข็ม อืมดอย <laughs> มีแล้วเขาเบิ่งนี่อืม มันยังอีก
Tao lưu cha thêm nó mà mong.
อืมจ้า
Cha nó mà. Nó cặp cực.
อืมจ้า
มันมันมอง
Tê ta.
อืมจ้าชวน เท่านั้นมา
เอ็ม
ไม่
ครับนี่มากินอืม เจอ
ใช้ยังไง
โอ้ไหวแท้เอามา เปลี่ยนเปลี่ยนบอลอยู่อีกโอ้เพิ่นเปลี่ยนบอลอยู่
เจ้า
อืมจะนี่อืมป่านี้ นี่จะช่วงนี่จะช่วงนี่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 
ปลาหน่อย
อืม มันจะจางฮะเล่นใจ อายุจากางอีโทจะอาชวมฮะ เป็นไอเป็นหวัด กินกุ้งดิบ กินก้อยกุ้งบ่ได้จะนี่ กินข้าวอิ่มอยู่เลย อานาแม่พิมพ์เพิ่น เก็บมักม่วงกินชมฮอดเฮือนจังหน่อย กินชมมักม่วง
ปนาคีเลยจันนี้
อู้ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้ปนาคีเลยปนาคีเลย
ช้อนไหนเนี่ยคิมเนี่ยคิมเปิดแล้วเราไทยช้อนเลย
ช่วยน้ำกี่
ไปไว้ละไทยเด้อคิม ยังไม่ทันได้ชุกมีพิมพ์
ยัง
<laughs> ระวังเด้อเด้อระวังเด้อระวังเด้อ ทางพุ่นพาห้องพาเลื่อม ทางพี่บัดฮ้อนฝนบ่ตก โอ้ดกขนาดเลยเต็ม
เออไปกินน้ำ
เย็นน่ะยัง
เออกินน้ำ
อืม
กลือตายคือในตาย
จอห์นนี่
เมียเลยไอ้ยา
แน่
เน่เมียบัวไอ้นอเบียลืมเป็นผู้ชาย
เนี่ย
ถุงเลย มีผู้ตรงกลางเลย
เด้อเจนี่ยับยับยับเจนี่ยับ
อัพอัพ
โชครุเมีย
เออเออเอ้ยไม่ได้มันเลยคือดินมันเลย
อืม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 
หายะเมียหับดูและหาเอานี่แหละให้ ขอสาเอิดเขาเจาะ เขาจุดมันกะ หาเมียป่วยเราแบบนั้น
ดูสะเบือนี่
ขอบคุณกันสบาย
เจ็บแห้งว่าล่ะ ไอ้บอกเป็นยาเป็นผัว
อาเต็มเลย เต็ม
อย่า
เจาะเต็มถังเลยบัว
อืม
และเต็มมาเลย
พอดีเต็ม มื้อนี้หากระได สามเที่ยวทน กลับมาเอาอีกแล้วพี่น้องเป็นเที่ยวที่สี่ มือ มือนี้ได้แต่สี่เที่ยว สี่คันนั่นแหละพี่น้องวันนี้ได้หลายมือนี้นะ อากาศมันร้อนก็เลยพักผ่อนนึงมาเมื่อย ทางพุ่นอากาศ เย็นสิเกตเบิ่งคือฝนสิตกนะทางพุ่นผู้หอพุ่นฝนตกตลอดเลยแต่ละมือ อยู่พุ่นชายแดนลาวเวียดนาม สิโปน เมืองพีน แขวงสะหวันนะเขต แขวงสาละวันปากสีปากซอง ใส่ได้แต่ ใส่ได้แต่ซ้ำนี่ยังอีกประมาณสามคันทุกคนพอดีหมดเลยนะนี่ ขึ้นขึ้นขึ้นเมื่อเอาเด็กๆอยากนำอยากเข้าแล้ว กินข้าวแล้วยังอยากกินอีก <laughs> ขอเวลากลับบ้านกลับซองก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบใจพ่อแม่พี่น้องติดตามด้วยมาตลอดขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่กับครอบกับครัวก็ขอให้มีความสุขเด้อไผยังโสดเขียวหาผู้สาวผู้แซว ไปยามพี่ยามน้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยการงานขอให้ได้หลายกว่าเก่าหาเงินหาคำ ขอให้มีความสุขไปพ้อกันวิดีโอหน้าบาย